สวัสดีครับกลับมาพบกับพี่ครับที่เพอร์เฟกรถมือสองกรุงเทพอีกเช่นเคย ตื่นเต้นมากเลยวันนี้ได้นำรถใหม่ๆ มานำเสนอครับ นี่ ราคาของผม ISUZU D-Max หนึ่งจุดเก้า สี่ประตูยกสูงครับ Z ไมล์เพียง หนึ่งหมื่นสามพัน โลครับ รถปี ยี่สิบเอ็ด โคตรใหม่เลยพี่ จัดไปเลยนะ อันนี้เป็นตัวหน้าใหม่ยกสูงนะครับ ไมล์หมื่นสาม สีขาวด้านนอกไม่ต้องพูดถึงเลยวันนี้ขายเลย พูดราคาห่างส่วนลดเลยครับ ฟังดีๆนะ เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท พอประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เท่านั้น นี่คันนี้แจ่มจริง คุณผู้ชม สี่ประตูปีใหม่ครับ หมื่นสามพัน โล โคตรกว้าง นี่ผมนั่งอยู่ ปรับนอนหกสบายเลย นี่ เบาะแถวสอง มีครบ แอร์หลังมีให้ครับพี่ เหมือนรถยุโรปเลย สวยจัดสวยจริงฮะคันนี้ รถเดิมไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีการตัดต่อตัวถังแต่อย่างใด ใครชอบจัดได้เลยนะคุณพี่ ไฟท้ายดีไซน์นี่ แอล อี ดี ตัวนี้ที่เขาว่าหายกันบ่อยๆนะครับ กล้องหลังมีครบนะครับพี่ ทะเบียนมหาสารคาม เปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้ ไม่มีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการนะครับ แม็กไรเนอร์ใหม่กริปนะครับ กันสาดกันฝุ่นมีครบ เอาเดี๋ยวไปดูไอ้รถไมล์หมื่นสามจริงเปล่าคันนี้ อ้าวคุณผู้ชม ขยับขยับขยับไปขยับมาเหลือเป็นหมื่นสี่แล้วครับ ผมเพิ่มมาสามโลนะฮะไม่เป็นไรแต่ก็เป็นไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ดูติ๊กเกอร์ก็ยังไม่แกะเลยนะครับ หน้าจอสวยงามนะ ตรงนี้หน้าจอกลางครับ สี่จุดสอง นิ้วท่องมาจากโบชัวนะครับ หน้าจอตรงนั้น เก้า นิ้วนะครับ ท่องมาจากโบชัวเช่นกันนะฮะ พวงมาลัย multifunction ครับเล่นได้รับสายโทรเข้าโทรออกได้ นะมีระบบ cruise control ครับช่วยเหลือการขับขี่ ไฟหน้าเปิดปิดเองที่ปัดน้ำฝนปัดเองครับ เพราะตัวนี้ยังไม่ใช่รุ่นที่ท็อปสุดนะฮะ ระบบแอร์เป็นสามปุ่มครับ แต่แอร์เย็นมากคันนี้นะครับ อากาศที่ว่าร้อนๆนี่ สี่สามสิบเกือบสี่สิบองศาแล้ววันนี้ แต่แอร์คันนี้เอาอยู่นะ เย็นเจี๊ยบเพราะมันคือรถใหม่นะครับ นี่ หกเกียร์ด้วย manual นะครับ หกเกียร์ manual คนที่ขับเป็นนะหกเกียร์ผมบอกเลยว่าโคตรประหยัดนะครับ ฝ้าเพดานดูหน่อย สวยงามนะครับ ไร้ริ้วรอย เพราะตรงที่เป็นรอยเราจะถ่ายไม่ให้เห็นนะฮะ <laughs> นี่ขึ้นมาหน่อยนี่เห็นไหม นี่ไงนี่นะฮะ คันนี้สวยจริงๆนะครับ ไมล์น้อย ใช้น้อย รถมือเดียวแน่นอนไร้ตำหนินะครับ เอาเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันเลยครับไวๆครับนี้ สำหรับ ISUZU D-Max ครับคันนี้ มันจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power Gen สอง แล้วนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย cc ก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ นิวตันนะครับ โดยประมาณนี้นี่คือท่องโปรชัวร์มาเลยนะ แต่เขาดูฝากระโปรงนะครับ โช้คฝากระโปรงใส่มาครบเลย ครับ และให้ดูพวก mark สี คิว ซี ในห้องเครื่องครับ รถปีใหม่ใช้น้อย สีเข้มๆทุกจุดเลยนะครับอยู่ในตำแหน่งเดิมหมดเลย ดูเนี่ยพวกหน้าเทอร์โบเห็นไหม mark สี่ คิว ซี อยู่ครบนะครับท่อเดิมนะครับ สนิทเลยใครที่หาอยู่ผมย้ำอีกทีนึงเผื่อฟังไม่ทัน เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทหักส่วนลดเรียบร้อยแล้วผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะคุณผู้ชม จบเลยใช้เงินออกรถเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทใครอยากได้โทรมาเบอร์ด้านล่างเลยผมยินดีให้ทุกคำปรึกษาคันนี้บางท่านอาจจะเคยเห็นในรีวิวไปแล้วนะวันนี้เอากลับมารีวิวใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อให้เห็นว่ารถยังอยู่ตรงนี้ชัดเจนยังไงผมฝากด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะจ๊ะสวัสดีครับ